เอาละครับมาถึงคอนเทนต์ที่แฟนคลับเมืองทองของเราชอบชอบนะฮะเป็นคอนเทนต์เมนูอาหารช่วงเย็นของเหล่าขุนพลกิเลนผยองแต่กว่าที่แอดจะตัดต่อเสร็จมันก็จะปาเข้าไป5 ทุ่มเที่ยงคืนนี่แหละครับก็จะส่งทุกคนเข้านอนด้วยคอนเทนต์รับประทานอาหารของขุนพลกิเลนผยองมื้อเย็นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเมนูมื้อเย็นนะครับทางทีมงานเตรียมเมนูอะไรเอาไว้ให้กับพวกเขานะฮะและหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จขุนพลกิเลนผยองก็จะแยกย้ายให้กับทีมแพทย์รีแฮบฟื้นฟูดูแลรักษาการล้าอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่จะแยกย้ายพักผ่อนกันละครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้ยังมีเกมหนักๆที่จะต้องเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะพวกเขาแข็งแกร่งมากเวลาที่เล่นที่บ้านของพวกเขานะครับ ส่งทุกคนเข้านอนด้วยคอนเทนต์นี้นะฮะราตรีสวัสดิ์นะครับ
ไม่มีอยู่แล้วผมอะโปร่งแล้วเมื่อกี้พูดอะไรนะ เมื่อกี้พูดอะไรนะขึ้นเกมฝั่งซ้ายฝั่งขวาไงพวกเนี้ย เลยหน้ามึงดีหน้ามึง โหดจังวะ โหดปะโหด ไม่เราต้องเป็นทีมดิ พี่ก็ต้องอยู่กับผมดิ
สุขุมรอบควบ
รอบคอบ แจ็คไปอยู่มึงแล้วเหรอ ผัดนะ ผัด
ข้าวไม่ตรงวัน
อะไรนะ
ข้าวผัด เขาก็ตรงมือนะเขาผัด
ว่าไงฟอเรน
หลายเลย
ก็แข็ง มีอะไรสั่งหา อ๋อ
คุณนาย
ฮะ
กินข้าวบ้าง อย่าทำเยอะงาน
ไม่ เรา ตามติดธีรพลเยาะเย้ย
จะเล่นเยอะแยะแน่เลย
<laughs> อันนี้ไก่ย่างอะไร ไก่ย่างวิเชียร
เขาสวน
ครับ
เป็นยังไงวะ
คิดไม่ทัน
เลือดนี่ซอยจุแน่เลย
ไหน
นะ
แน่นอนจริง ไม่น่าตัดเองไม่น่าตัดผมเลย ไม่เหมือนเดิมเลย
อะไรไม่เหมือนเดิม
นิสัยพี่
อ๋อคือก่อนหน้านี้นิสัยดี
ใช่ครับพี่ อันนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยยิ่งตัดยิ่งหลอนเลย
แล้วพอตัดปุ๊บนิสัยไง
เปลี่ยนไปเลยพี่หลอนกว่าเดิมอีก
ไอ้ที่โบทเรียกว่าอะไรนะ
คอไก่ย่าง
ไก่คอย่าง
ไก่ย่างเนี่ยเขาบอกอยู่ไก่ย่าง
คอไก่ย่าง
คอหมูย่าง อันนี้เป็น ไก่คอย่าง
มองไม่เห็น
บอกก็ได้
โคตรเร็วเลยเมื่อกี้ยังเก็บเสื้ออยู่เลย
อ๋อนี่เรื่องจริงพี่
แป๊บเดียวลงมากินข้าวแล้ว เออโอ้ย FC โค้ชชิดครับ
ยิงแล้วครับของญี่ปุ่นนำนะครับเฮ้ยจริงเหรอ
ทำไมเวลาลงรูปโค้ชชิดแล้วคอมเมนต์เยอะกว่านักบอลเนี่ย
นานๆดังนานๆขึ้นมาทีครับเดี๋ยวลงแล้วจะไม่มีคอมเมนต์แล้ว
คนเข้ามาแกล้งเยอะ อะไรอะเนี่ย
เป็นแฟชั่นใหม่
แฟชั่นใหม่
ฝนตกครับฝนตก
อ๋อฝนตกอ๋อนี่เหรอ
ไอพิเศษธรรมดาครับ
เออแล้วหมี่เกี๊ยวก็ต้องทำอย่างนี้นะ ก็ต้องทรงเนี้ย เดี๋ยวเขาเติมมั้ง
ก็คอนโม่ไม่ว่าไม่ไป
อันนี้อาหารว่าง
เออแปลงนู้นเลย
<laughs>